สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอาจารย์โอนะครับ วิระศักดิ์ กุลฉวะนะครับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายนี่มีอยู่แค่2ระบบด้วยกันนะครับก็คือระบบ Muscular System ก็คือระบบกล้ามเนื้อ นะครับกับ Cardiovascular คือระบบไหลเวียนเลือดนะครับระบบการทำงาน2ระบบเนี่ยทำงานต่างกันนะครับแต่เมื่อบางคนที่ออกกำลังกายเนี่ยไม่ทราบว่าเราออกกำลังกายได้ประโยชน์อะไรนะครับการออกกำลังกายเอาอย่างแรกเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างแรกเลยนะครับคือระบบ Cardiovascular นะครับ Cardiovascular คือระบบไหลเวียนเลือดนะครับก็กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่การเคลื่อนไหวของร่างกายขาไม่หยุดแขนไม่หยุดหัวใจทำงานต่อเนื่องนะครับเป็นระยะเวลาตั้งแต่15นาทีขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบระบบไหลเวียนเลือดนะครับตัวอย่างเช่นมีอะไรบ้าง เดินเร็วนะครับเดินเร็ววิ่งนะครับเต้นแอโรบิกนะฮะเต้นแอโรบิกมี กิจกรรมเต้นที่มันมีความต่อเนื่องว่ายน้ำจักรยานนะครับแต่เงื่อนไขมันมีว่าต้องให้มันมีต่อความต่อเนื่องมีผลต่ออัตราการเต้นหัวใจนะก็คือให้หัวใจปกติถ้าสมมติว่าชีพจรขณะพักเราเต้นอยู่ประมาณ70 ครั้งต่อนาทีสมมตินะครับ70 ครั้งต่อนาที เมื่อขณะที่เราออกกำลังกายไป อุณหภูมิในร่างกายขยายมากขึ้นนะเพิ่มมากขึ้น หัวใจก็จะทำงานเร็วขึ้นก็จะบีบตัวแรงขึ้นตึบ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 ขึ้นนะครับบางคนถ้าช่วงที่ออกมากเร็วนะอาจจะนะหัวใจอาจจะเต้นอยู่ที่ประมาณชีพจรขณะชีพจรอาจจะเต้นอยู่ประมาณสัก140 150 ครั้งต่อนาทีก็ได้นะนั่นคือ เขาเรียกว่าระบบการออกกำลังกายแบบ cardiovascular เราได้ยิน cardio cardio นะต้อง cardio นั่นก็คือหลักการก็คือเน้นระบบไหลเวียนเลือดปุ๊บนะครับถ้าระบบไหลเวียนเลือดเราดีแล้วมีประโยชน์ยังไงก็คือหนึ่งละลดความดันนะครับลดความดันทำให้ชีพจรขณะพักเราอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเกี่ยวกับหลอดเลือดนะครับเส้นเลือดขยายตัวมากขึ้นก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและไปและกลับได้เร็วขึ้นนะครับรวมทั้ง ช่วยในการเพิ่มออกซิเจนในเม็ดเลือดนะครับข้อ cardio เนี่ยคือเอาออกซิเจนเข้าแล้วคายคาร์บอนออกไปเยอะนะครับเวลาออกกำลังกาย cardio เนี่ยต้องหายใจเข้าออกลึกๆปกติเลยนะครับเอาออกซิเจนเข้าเยอะๆนะครับนั่นคือระบบ cardio อันนี้ผมอธิบายสั้นๆง่ายๆก่อนนะครับแล้วเราได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับระบบที่2คือระบบกล้ามเนื้อ muscular system นะครับระบบกล้ามเนื้อคือการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เป็นหลักนะครับอย่างเช่นยก weight ดัมเบลนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ออกซิเจนระยะติดต่อกันนะครับก็อัตราเต้นหัวใจอาจจะไม่เร็ว นะไม่เร็วอาจจะชีพจรขณะพักตอนที่เราออกกำลังกายอาจจะ80 90 พอยกดัมเบล weight อาจจะเต้นแค่90 100เดียวเท่านั้นเองไม่ได้มีผลต่อหัวใจมากนะครับก็เป็นการยกดัมเบลยกน้ำหนักหรือดันพื้นซิทอัพพวกนี้เขาเรียกว่าระบบกล้ามเนื้อนะครับระบบกล้ามเนื้อก็ ออก นะครับออกยกของใช้แรงต้านใช้ weight มี2อย่าง body weight ร่างกายเรากับ weight ที่เป็นอุปกรณ์เท่านั้นเองนะครับมี2อย่าง ประโยชน์ของมันคือทำให้การ กล้ามเนื้อนะหุ้มกระดูกเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับคุณสมบัติกล้ามเนื้อมันสามารถขยายตัวและหดตัวได้นะครับดังนั้นพอเราเล่นกระตุ้นขึ้นมาปุ๊บมันก็จะหดตัวนะครับหรือขยายตัวบางครั้งนะครับก็ทำให้มันสามารถขยายใหญ่ขึ้นได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นระบบของกล้ามเนื้อเอาสั้นๆง่ายๆก่อนทำความรู้จักกันก่อนนะครับแล้วผมจะใส่รายละเอียดเรื่อยๆมันจะมีคลิปการออกกำลังกายไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้แล้วผมทำ Data เลยตอนนี้ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลเลยตัวผมเอง ทำข้อมูลเลยตอนนี้นะครับตอนนี้อ้วนนะครับ วัดขนาดร่างกายทั้งหมดเลยนะครับแขนหน้าอกหน้าท้อง เอว วัดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาเริ่มออกกำลังกายผมดีไซน์โปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ที่ช่อง YouTube เนี่ยที่ผมทำอยู่ตอนนี้ที่นำการออกกำลังกายอาจจะข้อมูลที่เป็น paper ไม่สามารถที่จะเอามาลงที่ วิดีโอได้นะครับผมก็มีเพจอีกเพจหนึ่งเพจ Facebook นะครับก็เป็นเพจของ ครัวอาจารย์โอออกกำลังกายได้ โทษทีครัวอาจารย์โอ กินได้ออกกำลังกายเป็นเน้นร่างกายตอนนั้นผมจะมีโปรแกรมมาเลยทุกสัปดาห์วันนึงให้เล่นอะไรบ้างแล้วก็ลดปริมาณอาหารอะไรได้บ้างแล้วก็เข้าไป search ดูแล้วก็ไปสามารถก็ไปดึงมาว่างได้เลยแล้วก็มา adapt เป็นของตัวเองนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมตอนนี้หน้าท้องใหญ่หน้าท้องเยอะนะครับหน้าอกลีบและแขนไม่ค่อยเป็นทรงเนี่ยผมก็จะเน้นในส่วนของผมผมจะเน้นหน้าท้องเยอะหน่อยหน้าท้องหน้าอกเยอะนะครับเพราะว่าหน้าท้องผมเนี่ยตอนนี้อ้วนนะจากเอวแต่ก่อนหน้านี้ นะครับ29 28 29ตอนนี้ขึ้นมา 34.5 นั้นผมจะลดหน้าท้องให้ได้ก่อนนะครับผมจึงเน้นโปรแกรมหน้าท้องแทบทุกวันเลยแล้วก็มี cardio นะครับเพื่อระบบไหลเวียนเลือดที่ดีด้วยนะครับก็แนะนำตัวเองเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับแล้วผมจะมีรีวิวภาพการทำงานของผมหลังจากการแนะนำตัวเองนะครับก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเพื่อท่านใดสนใจเชื่อมั่นว่าผมสามารถ นำประชาชนหลายๆท่านหรือประชาชนคนที่สนใจนะครับอยากออกกำลังกายได้แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มโปรแกรมเข้ามาข้างในนะครับรวมทั้งคลิปการออกกำลังกายต่างๆก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับเนี่ยเราไปดูวิดีโอแนะนำตัวเองกันที่เพิ่มเติมนะครับ ขณะนี้ผมวัดรอบอกนะครับรอบอกผมอยู่ตอนนี้อยู่ที่94เซนติเมตรนะครับ ดูที่เอวนะครับ รอบเอวตอนนี้ผมอยู่ที่88เซน หน้าอกกับเอวนะครับเดี๋ยวส่วนต่างๆคือผมจะวัดรอบแขนสองข้างซ้ายและขวา ต้นขา ซ้ายและขวานะครับแล้วก็รอบสะโพก ผมจะมาทำข้อมูล Data กันนะครับเพื่อให้ ทราบว่าขณะที่ออกกำลังกาย2เดือนโปรแกรมผมจะเขียนโปรแกรมขึ้นมา2เดือนเนี่ย เราจะได้ทราบกันว่ามันสามารถขยายตัวหดตัวได้ขนาดไหนนะครับส่วนนี้ชีพจรขณะพักเดี๋ยวผมจะจับชีพจรขณะพักรวมทั้งความดันโลหิตด้วยแล้วจะลองออกกำลังกายกันตามโปรแกรม2เดือนเรามาดูกันว่า2เดือนเนี่ยมันสามารถเพิ่มขนาดได้เท่าไหร่ ลดหน้าท้องได้เท่าไหร่ลดเพิ่มขนาดต้นขาได้เท่าไหร่แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ ขนาดแขนขาด้วยนะครับ โอเคแล้วเรา เตรียมตัวเจอกันในคอร์สการออกกำลังกาย2เดือน